กลับมาที่ขอนแก่นครับกับการขับเคลื่อน Soft power ผักปลอดสารพิษของดีอำเภอซำสูงครับชาวอำเภอซำสูงเตรียมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลครับ Soft power เร่งผลักดันตลาดปูสาดเป็นเวทีให้แก่เด็กและเยาวชนในการแสดงออกในการนำศิลปะวัฒนธรรมครับ นางสาวขวัญฤทัยไตรพรหมนายอำเภอซำสูงก็ได้เปิดเผยข้อมูลว่า อำเภอซำสูงของจังหวัดขอนแก่นครับมีของดีคือผักปลอดสารพิษที่ถือว่าเป็นสินค้าชุมชนและเป็น Soft power และจะส่งไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เหตุให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้เพราะว่าชาวบ้านต่างร่วมมือกันปลูกผักปลอดสารพิษ ทั้งบริโภคและจัดตั้งกลุ่มสหกรณ์ขึ้นและส่งผลผลิตออกจำหน่ายภายใต้แบรนด์ซำสูงสร้างรายได้และเฮ็ดให้มีสุขภาพที่ดีครับ
ค่ะส่วนของที่จับต้องบ่ได้ของทางอำเภอซำสูง มีเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อและความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายค่ะของชาวอำเภอซำสูง ซึ่งสินำมาจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าตลาดปูศาสตร์ตลาดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนใส่ในการแสดงออกด้านศิลปะวัฒนธรรมในด้านความถนัดเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไปฟังเสียงท่านนายอำเภอค่ะ
สมัยที่ท่านเป็นนายอำเภอซำสูงท่านได้ผลักดันในเรื่องของการปลูกพืชผักปลอดสารพิษจนเราสามารถส่งไปจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้นะคะ ในส่วนของที่จับต้องไม่ได้ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อนะคะซึ่งอำเภอซำสูงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวอำเภอซำสูงให้ความเคารพนับถือก็คือองค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายของชาวอำเภอซำสูงนะคะซึ่งดิฉันเองได้ผนวกเอาจุดแข็งของอำเภอซำสูงต่างๆที่กล่าวมานี้นะคะนำมา จัดกิจกรรมที่ชื่อว่าตลาดปูศาสตร์นะคะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็น เวทีให้เด็กและเยาวชนใช้ในการแสดงออกนะคะในด้านศิลปะวัฒนธรรมในด้าน ความถนัดนะคะ
ค่ะอยากเชิญคุณทอมมี่นะคะคุณผู้ชมมาเบิงค่ะผักอยู่ซำสูง
ครับ
ซึ่งจำลองยกมาจากอำเภอซำสูงเลยมาไว้ในงานเทศกาลไหมนานาชาติ